คณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคม และกิจการเด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ด้อยโอกาสและความหลากหลายทางสังคม วุฒิสภา จัดกิจกรรมยกย่องบุคคลต้นแบบทำความดีเพื่อแผ่นดิน วุฒิสภา โดยมีนางวราภัสร์ ไพพรรณรัตน์ ประธานคณะกรรมาธิการกล่าวเปิดงาน นายชาญชัย ไชยพิศ รองประธานคณะกรรมาธิการ รายงานวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรม พร้อมด้วยเด็ก เยาวชน สตรี ผู้มีความหลากหลายทางเพศ ผู้สูงอายุ คนพิการ คนชาติพันธุ์ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม เครือข่ายจิตอาสา และประชาชนที่สนใจ เข้าร่วม นางวราภัสร์ ไพพรรณรัตน์ ประธานคณะกรรมาธิการ ได้กล่าวแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัล โดยเน้นย้ำว่ารางวัลนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งการอุทิศตนและการเสียสละเพื่อประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ คุณความดีของผู้ที่ได้รับรางวัล เป็นพลังที่บริสุทธิ์และยิ่งใหญ่ เป็นแบบอย่างที่จับต้องได้ และจะเป็นแรงบันดาลใจให้แก่คนรุ่นต่อไป ทั้งนี้ คณะกรรมาธิการมุ่งมั่นส่งเสริมคุณค่าความดี และสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน และสร้างสังคมที่มั่นคง ภายในงานมีการอภิปรายเรื่อง ต้นแบบทำความดี พลังสังคม พลังแผ่นดิน ประสบการณ์ดำเนินงานด้านการพัฒนาสังคม โดยนาง